สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาแจกสูตรกล้วยทอดกรอบๆบ่ง้อน้ำปูนใส เพียงแค่ใส่สิ่งนี้ กล้วยทอดของเฮาทอดออกมาก็กรอบอร่อย ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เตรียมส่วนผสมก่อนค่ะ อันนี้คือน้ำแข็งกับน้ำเย็นจัดบวกกันค่ะ มื้อนี้เฮาจะบ่ใส่น้ำปูนใส เฮาจะใส่เป็นน้ำเย็นจัดบวกน้ำแข็งแทนนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับพิเศษเฮ็ดให้แป้งกล้วยทอดกรอบ โดยบ่ต้องใส่น้ำปูนใสค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เตรียมชามผสม จากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป มื้อนี้เฮาจะใส่แป้งสามอย่างค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่แป้งสาลี ตามด้วยแป้งมัน จากนั้นให้ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ไผที่มักหวานสามารถเพิ่มได้นะคะ จากนั้นใส่ผงฟูลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนำเพื่อให้แป้งกรอบบ่อมน้ำมันค่ะ ใส่หัวกะทิเข้มข้นลงไปค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นกะทิคั้นสด ถ้าบ่มีสามารถใส่เป็นกะทิกล่องได้นะคะ เสร็จแล้วให้นวดแป้งและส่วนผสมให้เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอนวดแป้งเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว จากนั้นก็ใส่น้ำเย็นจัดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้นวดแป้งไปจนกว่าจะได้ที่ค่ะ จะสังเกตว่าจะมีก้อนน้ำแข็งนำนะคะในขั้นตอนนี้ สูตรนี้สำหรับคนที่บ่มีน้ำปูนใสค่ะ แต่ถ้าเฮ็ดขายแนะนำให้ใส่เป็นน้ำปูนใสจะดีนะคะ เพราะว่าน้ำปูนใสจะเฮ็ดให้แป้งกรอบนานค่ะ ผสมแป้งเข้ากันดีแล้ว จากนั้นให้ใส่กากมะพร้าวที่คั้นแยกน้ำกะทิออกแล้ว ให้ใส่ได้ตามต้องการเลยค่ะ แต่อย่าใส่หลายเกินไป เพราะจะเฮ็ดให้กล้วยทอดของเฮาอมน้ำมัน ถ้าบ่มีบ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอผสมแป้งเข้ากันดีแล้ว จากนั้นให้พักแป้งไว้สิบห้านาทีเพื่อให้แป้งอิ่มน้ำค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้หาภาชนะมาปิดไว้นำ พักแป้งครบสิบห้านาที เฮาก็จะนำแป้งไปทอดกล้วยกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้คนแป้งอีกรอบ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ลักษณะความข้นเหลวของแป้งจะประมาณนี้เลยนะคะ บ่ข้นเกินไปบ่เหลวเกินไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ปอกกล้วยลงไปที่แป้งได้เลยค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นกล้วย ให้เฮ็ดชิ้นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ ส่วนของแม่น้องทีมจะผ่ากล้วยให้ได้สามชิ้น เพราะเฮาเฮ็ดกินเอง ก็เลยเฮ็ดชิ้นใหญ่แน่นะคะ ถ้าไผเฮ็ดขายสามารถตัดชิ้นให้น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ ปาดกล้วยเสร็จแล้ว ให้คลุกเคล้าคนผสมแป้ง ให้เข้ากันดีกับกล้วย เฮ็ดอย่างเบามือค่ะ เพราะว่ากล้วยจะหัก พอคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นให้ใส่งาดิบลงไปค่ะ สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้คลุกเคล้าอีกเล็กน้อย ขั้นตอนต่อไปให้ตั้งกระทะใส่น้ำมันเพื่อเตรียมทอดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ใบเตยลงไปนำ เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟใส่เป็นไฟแห้งค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราค่อยจะปรับมาใส่ไฟกลางค่อนไฟอ่อนค่ะ ในช่วงที่ท่าให้น้ำมันร้อน ให้เตรียมตะแกรงเพื่อไว้พักกล้วยเวลาทอดแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้ว จากนั้นก็ให้ตักใบเตยออกค่ะ เสร็จแล้วให้ปรับใส่ไฟกลางค่อนไฟอ่อนค่ะ จากนั้นให้ทยอยใส่กล้วยลงไปทอดทีละชิ้นแบบนี้ค่ะ ในขั้นตอนใส่กล้วยลงไปทอด ให้นำชิ้นกล้วยตักเอาแป้งแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวแป้งก็ติดกล้วยดีค่ะ เวลาใส่กล้วยลงไปทอด ก็ให้ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่เจ้าของ พอนำกล้วยลงไปทอดเต็มกระทะแล้ว จากนั้นก็ให้รอสักครู่ เพื่อให้แป้งเซ็ตโตค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าฟ้าวคนแป้งหรือว่ากลับด้านแป้ง เพราะจะเฮ็ดให้แป้งหลุดออกจากตัวกล้วยค่ะ พอสังเกตว่าแป้งเริ่มเซ็ตโตดีแล้ว จากนั้นให้กลับด้านแป้งได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้ากล้วยติดกันให้เคี่ยให้หลุดออกจากกันนะคะ อย่าปล่อยให้ติดกันไปแบบนี้ เพราะเวลาเราทอดเสร็จแล้ว กล้วยจะบ่หลุดออกจากกันนะคะ พอกล้วยหลุดออกจากกันแล้ว จากนั้นให้ทอดกล้วยไปจนกว่าจะสุกได้สีเหลืองตามต้องการค่ะ พอทอดกล้วยมาจนสุกได้สีเหลืองตามต้องการแล้ว จากนั้นเราก็จะตักกล้วยขึ้นค่ะ ในขั้นตอนการตักกล้วยขึ้น ให้สลัดน้ำมันแบบนี้เพื่อเป็นการไล่น้ำมันค่ะ เสร็จแล้วให้นำกล้วยไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นก่อนที่เราจะนำกล้วยลงไปทอดรอบใหม่ แนะนำให้ใส่กระซ้อนตาที่ตักเศษฝุ่นออกให้เบิด เวลาเรานำกล้วยลงไปทอดรอบใหม่ เศษฝุ่นจะได้บ่ติดแป้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กล้วยลงไปทอดให้เต็มกระทะค่ะ ในขั้นตอนใส่กล้วยลงไปทอด อย่าลืมเอากล้วยตักแป้งนำค่ะ เพื่อให้แป้งเกาะติดกล้วยดี ใส่กล้วยลงไปทอดเต็มกระทะแล้ว จากนั้นก็ให้รอสักครู่เพื่อให้แป้งเซ็ตโตค่ะ พอแป้งเซ็ตโตดีแล้ว จากนั้นให้กลับด้านกล้วย ในขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะคะ ถ้าแป้งบ่เซ็ตโตอย่ากลับด้านกล้วยเด็ดขาด เพราะจะเฮ็ดให้แป้งหลุดออกจากตัวกล้วยค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้ากล้วยติดกัน ให้ฟ้าวเคี่ยออกให้หลุดจากกันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกล้วยที่ทอดรอบแรก ลงไปพักให้สะเด็ดน้ำมันในตะแกรงแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทอดกล้วยไปจนกว่าจะสุกค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้สังเกตเอานะคะ ถ้ากล้วยเริ่มสุกก็ให้กลับด้านเอาค่ะ กลับไปกลับมาจนกว่ากล้วยของเราจะสุกดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดกล้วยมาจนได้สีเหลืองตามต้องการแล้วเราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้สลัดเพื่อเป็นการไล่น้ำมันนำนะคะ ส่วนสีกล้วยทอดของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ไผที่มักสีเข้มกว่านี้หรือว่าสีอ่อนกว่านี้ก็สามารถปรับได้ตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทอดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะกล้วยทอดของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ กะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทอดกล้วย สูตรนี้แป้งกรอบมาก แต่ถ้าจะเฮ็ดขาย แนะนำให้ใส่เป็นน้ำปูนใส แป้งจะได้กรอบนานค่ะสำหรับสูตรที่ให้ไปมื้อนี้จะแซ่บพอดี ส่วนความหวานก็หวานกำลังดีค่ะ เพราะว่าเราใส่เป็นกล้วยที่สุกแห้ง ถ้าไผที่มักหวานกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำตาลได้เลยนะคะ หรือต้องการกล้วยแบบใดก็สามารถนำมาทอดได้ตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ ส่วนมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่น้องทีมแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า